What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
ขอบคุณสถาน ที่นะครับผมนั่นคือร้านกูสเวสป้านะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กันใน channel ของจ๊อดจัดแน่นะครับผมกับรายการนะครับผมโอ้วรถนะครับผมซึ่งก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับผมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับผม เราไม่ได้ on air ไปนะครับผมซึ่งอาทิตย์นี้นะครับผมก็เป็น EP ที่ 4 ซึ่งเราก็อยู่กับคุณกั้งนะครับผม
ครับผม
อยู่กันที่ร้านกูสเวสป้านะครับผมประเด็นในวันนี้นะครับผมที่อยากจะมาให้คุณกั้งให้ความรู้นะครับผมนั่นก็คือเป็นเรื่องของการดูแลรักษาสีรถ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าสีรถเนี่ยก็เป็น คล้ายๆเป็นหน้าตาของรถเนาะ
ใช่
ครับผมก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งนะครับผมที่ทำให้รถดูสวยรถดูหล่อนะครับผมวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่การดูแลรักษาแต่ข้อควรระมัดระวังและก็คุณภาพของการทำสีนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาสอบถามคุณกั้งจากกูสเวสป้าครับผมวันนี้ครับผมมีประเด็นอยากจะถามนะครับผมนั่นก็คือเรื่องของสีรถนะครับผมแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยซื้อรถมาตกแต่งออกแบบนะครับผมทุกคนก็ต้องรักรถอยู่แล้ว
ครับ อาจจะเป็นปัจจัยหลักเลยด้วยซ้ำสีรถ
ที่ทำให้รถเนี่ยดูหล่อเหลาขึ้นนะครับผม ถามงี้ครับผมถ้าสมมุติว่าบางคนเนี่ยซื้อรถมานะครับผมแน่นอนสีของโรงงานเนี่ยเขาให้มาอยู่แล้ว
ใช่ครับ
สีของโรงงานนะครับผมแต่บางคนเนี่ยไปเปลี่ยนสี
อ่า
เราจะรู้ได้ไงว่า สีของโรงงานกับสีที่เราไปทำใหม่เนี่ยคุณภาพมันได้กัน
สีจากโรงงานมันจะเป็นสีที่มาตรฐานอยู่แล้ว
ครับ
เราไม่สามารถรับรู้ได้ว่าเขาจะทำขั้นตอนอะไรยังไง
ครับผม
แต่สีที่เราทำเอง
อืม
เราสามารถจัดการดูแลได้ว่าเราต้องการความเข้มข้น
นะฮะ
สีที่มันสดขึ้นเลือกเฉดเลือกสีได้
อือฮึ
มันก็มีหลายเกรดหลายราคาอีกครับ
อืมการที่จะทำให้สีได้คุณภาพอันนี้คุณกั้งทำมาเยอะไหมพูดถึง
ก็เยอะครับเยอะ
ครับผมการที่จะทำให้สีมันได้คุณภาพเนี่ยมันอยู่ที่อะไรเนื้อสีหรือว่าการผสมหรือว่า
ปัจจัยการทำสี อยู่ที่การขัด
อ่าครับ
การขัด ก่อนที่เราจะลงสีจริงเราจะต้องขัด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  ลอง สมมุติรถเป็นผิวเรียบอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเราขัดแล้ว
ครับผม
ผิวที่มันไม่เรียบอะเวลาเราพ่นไปมันก็จะเป็นแบบจุดเม็ดทรายอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหม
อืม อืมครับผม
แต่ถ้าเราขัดแบบเรียบสนิทเงางามเราพ่นสีไปมันจะติดเต็มสวย
อืม อ่าโอเคคราวนี้ถามต่อครับผมว่าอ่ะอย่างเช่นคนไปทำสีราคาในการทำสีรถเนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่ได้
ก็
เอาขั้น basic เลย
ผมนับเป็นเวสป้าแล้วกันนะ
เวสป้า
เวสป้ามันจะอยู่ที่ประมาณ10,000ถึง15,000 บาท
15,000 บาทนี่คือทั้งคัน
ใช่ครับ
ครับ
10,000ถึง15,000 บาทแล้วแต่ว่า ความถูกความแพงก็อยู่ที่สีอะไรต้องการอะไรแบบไหนอะไรเงี้ย
อืม อ่าโอเคแล้วถ้าสมมุติว่าเป็นรถที่เรียกว่าเป็นรถ
standard ทั่วไป
gen standard ขึ้นไป นะครับผมอย่างเช่นเวฟเนี้ยเขาไปทำมา1,500
รถประมาณ อ่า
2,000อย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ก็ราคาประมาณนั้นก็
ครับผม โอ้จริงปะ
จะไม่แพงมาก
อือหือ
เวสป้าพูดถึงเวสป้าก่อนนะเวสป้าที่เป็นแพงอ่ะเพราะมันเป็น body เหล็ก
อ๋อ
มันจะคล้ายๆเหมือนการทำสีรถยนต์
ครับผม
แต่ถ้าเป็นพวกเวฟสกูปปี้นู่นนี่นั่น มันอะไรมันจะแยกชิ้นได้
อ่า
ชิ้นไหนพังเราก็ซื้อชิ้นนั้นมาเปลี่ยนได้
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ รถตลาดถูกกว่า
อ่าแต่ถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นเวสป้าอะไรพวกนี้คือถ้าสมมุติว่าเป็นรอยนิดนึงต้องทำหมด
ไม่ก็ทำแค่ส่วนสมมุติเป็นตรงนี้เราก็ทำแค่พื้นที่ข้างหน้า
อ
คือมันืต้องทำทั้งข้างหน้า
ม อืม
ถ้าเราทำแค่จุดจุดหนึ่งมันก็จะไม่เท่ากัน
อ๋อสีไม่เท่ากัน
ใช่ครับ
นั่นก็คือเราต้องทำทั้งหมดทั้งเซ็ตนะครับผมอ่าแล้วราคาที่
ใช่ใช่มันจะไม่เนียบ
ถ้าสมมติว่าเหมือนกับเราทำเวสป้าทั้งคัน
อ่ะ
กับทำเวฟทั้งคันจริงๆพื้นที่มันน่าจะเท่ากันไหม
พื้นที่มันเท่ากัน
อือฮึ
แต่เวฟมันจะเป็น ตัวรถมันจะแยกเป็นชิ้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 นหลายๆชิ้นแต่เวสป้า
อืมครับ
มันเป็น body เดียวกัน
อ๋อมันเป็น body เดียวกัน
เวฟมันอยู่ที่แบบ มันมีค่าเรื่องของค่าแรงค่ารื้อประกอบนู่นนี่นั่นเหมือนพวกเวฟมันก็จะรื้อง่ายหน่อยแต่เหมือนเจ้าเวสป้าเนี่ยมันจะรื้อยากหน่อย
ครับ อืม อ่า อ่า
เพราะตัวรถมันจะเป็นชิ้นเดียวกันหมดเลย
ครับ
มันก็เลยทำให้การทำสีของเวสป้าก็จะสูงขึ้นไป
ราคาสูงขึ้นไปหน่อยใช่ไหมครับผมนี่ก็เป็นเรื่องของราคาแล้วก็เมื่อกี้เราก็ได้พูดถึงเรื่องของคุณภาพ
ใช่ครับ ใช่ใช่ อ่า
ของ การ ที่สีมันจะออกมาได้ทนทาน
อ่า
ตีว่าถ้าสมมุติว่าเราทำสีมาสีหนึ่งกับรถหนึ่งคัน อายุการใช้งานเนี่ย เท่าไหร่
ถ้าเราดูแลเอาแบบใช้งานสเปะสปะเลยนะ
อ่า
ผมว่า
หยาบหยาบ
เดี๋ยวดิเราพูดถึงการทำสีของ อู่ข้างนอกใช่ไหม
โอเคน่าใช่
ก็สัก4-5 ปีมี
4-5 ปี
โดยที่เราแบบไม่ไปขูดไม่โดนขูดไม่โดนอะไรนะในเราพูดในกรณีที่เราแบบขับใช้งานแล้วก็ตากแดดนู่นนี่นั่นนะ
อืมอืม อ๋อ
4-5 ปีมีแน่นอน
โอเค อ่าโอเคแล้วถ้าสมมุติว่าเฮ้ยเราดูแลรักษาดีหน่อย
อ่า
ก็อาจจะ
5 ปีอัพแน่นอนครับสบาย
5 ปีครับผม 5 ปีอัพ
เราดูแลไม่จอดตากแดด
อืม
ดูแลมันหน่อยเข้าที่ร่มนู่นนี่นั่นจอด
อืม ครับผม
มันก็จะ สบายขึ้นครับสีก็จะทนทานยาวนาน
โอเค แสดงว่าไม่ว่าจะเป็นสีโรงงานหรือว่าสีที่เราทำมาใหม่เนี่ยอย่างแรกคือต้องอยู่ที่ตัวผู้ขับขี่หรือว่าเจ้าของใช่ไหมครับผมว่าเขาจะมีการดูแลรักษายังไง
ใช่ครับ แล้วมันก็อยู่ที่เนื้อสีด้วยสัก 40%
อือฮึ
เนื้อสีเหมือนการทำสีมันจะมี หลาย ที่เขาเรียกเป็นชั้นเป็นชั้นเนี่ย
ครับ
ถ้าเราทำสีชั้นเดียวมันก็จะติดแค่เนื้อเดียวแต่ถ้าเราเพิ่ม1 ชั้น2ชั้น3ชั้นสีมันก็จะหนาขึ้น
อืม อ่า อืม อ๋อ
ถ้ามันหนาขึ้นมันก็จะแบบ แข็งแรงกว่าโดนหิน
อ่า
นิดๆหน่อยๆก็อาจจะไม่เป็นรอยใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นครับ
มันก็ไม่ถึง อ๋อโอเคงั้นก็แสดงว่าวิธีการทำสีเนี่ยแสดงว่าถ้าสมมุติเขาทามา basic เลยสองชั้น
อ่า
การโอกาสในการเป็นรอยโอกาสที่จะเห็นสีขาวเนื้อในเนี่ยมันก็มีมากขึ้นแต่ถ้าทับหลายๆชั้น
ใช่ครับ ใช่ใช่
มันก็มีโอกาสที่จะเห็นยากขึ้น
ใช่และนั่นแหละมันก็คือราคามันก็จะสูงขึ้นตามลำดับ
โอเคก็เอาง่ายๆจำนวนชั้นก็คือบอกถึงจำนวนของเอ้ยบอกถึงคุณภาพแล้วก็ราคาที่จะเพิ่มขึ้น
ใช่ครับ ใช่มันอยู่ที่แบบการ ทำสีมันก็คือ ขัด
อืม
ขัดแล้วก็รองพื้นใช้สีรองพื้นก่อนอยู่ที่ว่าเราจะรองพื้นกี่รอบอีก
อืม ครับ อืม
แล้วสีเราจะพ่นกี่รอบอีกมันก็จะตาม
ครับ
layer ของมันอยู่ที่ตกลงกันว่าต้องการคุณภาพไหนอะไรประมาณเนี้ย
อา อา อาเรียกว่าเราเลือกได้
ใช่ครับ
แล้วแต่เงินในกระเป๋า
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับผมคราวนี้เนี่ยเมื่อกี้พอจากที่ ได้ฟังคุณกั้งมานะครับผมก็มันอยู่ที่ว่าอะเราจอดตากแดดหรือเปล่า
ใช
นะครับผ่มเราขับรถเวลาเจอหินเราเบรกหรือเปล่าหรือว่าเฮ้ยแม่งช่างแม่งมันเลยนะครับผมหรือว่าบางทีไปจอดอะไรเงี้ยโดน
อ่าครับ
ขีดข่วนหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
นะครับผมอันนี้ก็อยู่ที่ผู้ขับขี่นะครับผมในตอนนั้นๆในช่วงเวลานั้นๆเนี่ยบางทีออกมาปีแรกนี่โอ้โฮ
ใช่
คลุมผ้าอย่างดีเลย
ดูแลอย่างดี
ผ่านไปปีที่2เอาแล้วนะครับผมก็เริ่มปล่อยนะครับผมคราวนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นปัจจัยที่เราควบคุมได้บ้างปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้บ้างคราวนี้นะครับผมในเหตุการณ์ที่สมมุติว่ามันไปโดน
อ่า
ร้านไปโดนอู่เจอน้ำมันเจอพวกแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้ต่างๆเนี่ย
อ่าครับ
ในเรื่องพวกนี้เนี่ยมันมีวิธีป้องกันยังไงบ้าง
คือ คือ คือสีมันจะมีสองประเภทคือ
ครับผม
สีด้านกับสีเงา
ครับ ครับผม
สีเงาจะดูแลง่ายหน่อย ในกรณีเราไปเติมน้ำมันน้ำมันหกโดนสีเราก็แค่เอาน้ำเปล่า
หนัก
ลาลาพาเช็ดจบแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นสีด้านอ่ะ
อา ครับผม
มัน จะดูแลยากมากสีด้านสีด้านก็คือ การทำสีที่ไม่มีเลกเกอร์
อืมอืมๆ
ไอ้ที่เราเห็นเป็นรถสีเงาเงาก็คือการที่ลงเลกเกอร์ชั้นสุดท้ายไป
ชั้นสุดท้ายไปอาโอเค
มันจะทำให้ เลกเกอร์นั้นแหละมันจะทำให้ ปกป้องได้ระดับหนึ่ง
ปก ปกป้องสิ่งต่างๆอาโอเค
ใช่ใช่ใช่แต่ถ้าไม่มีเลกเกอร์มันก็จะเป็นสีด้านสีด้านนี้จะดูแลยากโดนอะไรนิดๆหน่อยๆมันก็จะเป็นรอยแล้ว
อืม ครับ อา
ยิ่งถ้าโดนน้ำมันเนี่ยน้ำมันเบนซินที่เราเติมตามปั๊มเนี่ย
ครับ
ช้าสัก2 นาทีนี่คือจบเลย
เคยมีกรณีแบบนี้บ้างไหมอามี
มีครับมีมาบ่อย
อามีมาบ่อยครับผม
เอาเวสป้าแล้วกันเวสป้ามันจะเติมน้ำมันไม่เหมือนชาวบ้านเขาหน่อย
อา Vespa ครับผม
ไปเติมน้ำมันแล้วก็บางที น้องเด็กปั๊มเขาก็อาจจะไม่เคยเติมมาจากงงๆหน่อย
ครับ
เติมล้นขึ้นมาน้ำมันก็กระฉูดโดน ผ่านไปไม่ถึง3 นาทีสีด่าง แล้วก็แก้ไม่ได้แล้ว
3นาที
ใช่
คือเฮ้ย3นาทีเองคือเห็นเลย
ใช่ ดูแลรักษาต้องแบบพิเศษหน่อยถ้าเป็นสีด้าน
อาแล้วถ้าเป็นกรณีแบบนี้เนี่ยมันเป็นการเขาเรียกว่าเป็นความสะเพร่าของเจ้าหน้าที่ปั๊มหรือว่าเป็นการไม่ดูแลรักษาของเจ้าของรถ
สำหรับผมมันอยู่ที่ว่าช่วงเวลานั้นเขาคุยอะไรกัน
เออ อาโอเค
ถ้าในกรณีที่แบบเจ้าของรถบอกว่าเอ้ยเติมเท่านี้นะครับพี่ช่วยระวังด้วยนะครับระวังมันล้นโอเคแต่ถ้าเราพูดกับเด็กปั๊มแล้วเด็กปั๊มยังไม่ดูแลและไม่ระวังก็เป็นความผิดของเด็กปั๊ม
อืม อา
แต่ถ้าอยู่ๆแบบ เราไปบอกว่าเราไม่รู้รถเราว่ารถเราเป็นยังไงไปอยู่ๆบอกพี่เติมเต็มถัง
อืม
เด็กปั๊มก็ใส่เต็มถัง
ล้น
มันก็ล้นเพราะเวสป้ามันจะต่างกับรถอื่นเวสป้าหัวจ่ายน้ำมันจะไม่ตัด
อา อ๋อ
ในกรณีผมก็คิดว่ามันประมาทร่วมแล้วกัน
อาประมาทร่วมอ๋อ
อ่า ใช่
ก็คือเอาง่ายๆว่าเจ้าของรถก็ต้อง
รู้ด้วย
รู้ไว้เป็นความรู้พื้นฐานเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่
แล้วก็ตัวของเด็กปั๊มไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหน
ใช่ใช่ใช่
คือ พนักงานปั๊มก็ต้องรู้ว่าโอเคอันนี้รถบางคนเขาเรียกว่ารักรถไม่เท่ากัน
ใช่ครับใช่
บางคนก็อาจไม่ซีใช่ไหม
มันเคยมีข่าวด้วยนะ
อืม
เวสป้าออกข่าวทีวีเลยนะแบบ
ครับ
เติมน้ำมันน้ำมัน เด็กปั๊มเติมล้น
อืม
เจ้าของรถตบ มีประเด็นกันอยู่นานแล้วแต่ว่าข่าวนี้หลายปีแล้ว
อะฮะ อ๋อ ครับผมอ่ะอันนี้นี่ก็เรียกว่าเป็นกรณีศึกษา
ใช่ใช่เป็น
ดีกว่านะว่าไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกว่าทางผู้ประกอบการปั๊มดีกว่าเนาะ
อ่า ใช่ครับแล้วเราเจ้าของก็ต้องรู้เรื่องรถด้วย
ก็ต้อง ใช่ๆ
จะไปโทษเด็กปั๊มอย่างเดียวมันก็ไม่ได้
ถ้าในเกิดการเสียหายแบบนี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนที่ทำสีไปเราทำไง
ก็ต้องทำใหม่ครับ
ทำใหม่คือเราก็ต้องบอกเขาเลย
ใช่เพราะเราแก้ไขไม่ได้
ก็คือ อะฮะอา
จะมาบอกว่าให้เรารับผิดชอบเรารับผิดชอบไม่ได้ครับเพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดจากเรา
อามัน อา
และมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ตกลงการในประกันเรื่องที่แบบว่าโดนน้ำมันอะไรอย่างนี้
อืม
อ่า
โอเคนะครับผมอ่ะนี่ก็เป็นความรู้นะครับผมในเรื่องของการทำสีแล้วก็การดูแลรักษานะครับผมจริงๆเมื่อกี้เนี่ยผมได้เรียกว่าประเด็นที่น่าสนใจนะครับผมในประเด็นนี้นั่นก็คือเรื่องของสีด้านกับสีเงานะครับผมว่าการดูแลรักษาเนี่ย
อ่า
คนละแบบ
ใช่ครับดูแลรักษาต่างกัน
เพิ่งรู้เลย เออว่าถ้าเป็นสีด้านนี่คือต้องดูแลพิเศษหน่อย
ใช่ครับ
ต้องระวังเนาะ
ใช่ใช่ต้องระวังเวลาเราจะสมมุติเราล้างรถเสร็จเราจะเช็ดแว็กนู่นนี่นั่น
อืม
ก็ต้องเป็นเฉพาะสีด้าน
อืม
จะเอาสีเงามาเช็ดก็ไม่ได้ใช่เหมือนกัน
อันนี้เพิ่งรู้
เหมือนกัน
นะครับผม
ยุ่งยากนิดนึงมันไม่ได้ยุ่งยากหรอกคือคนที่เขาชอบสีด้านเขาก็น่าจะเข้าใจอยู่แล้วเรื่องการดูแลรักษา
อ๋อ อา อาโอเคนะครับผมโอ๊ยวันนี้ขอบคุณมากครับผมสำหรับความรู้เรื่องของการทำสีนะครับผมแล้วก็เพิ่มเรื่องของการดูแลลักษณะของสีที่ไม่เหมือนกันนะครับผมนั่นคือด้านกับเงา
ครับผม ใช่ครับ มันยังจะมีแบบ สีที่เขาเรียกว่าสี paint สี custom แต่มันก็นับเป็นในสีเงาไปแล้วกัน
โอเคนะครับผมยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณกั้งแล้วก็ทางร้าน Good Vespa ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับโอ้วรถใน EP ที่4นะครับผมตอนเรื่องของการดูแลรักษาสีนะครับผมวันนี้นะครับผม จ๊อดจัดแน่นะครับผมตอนโอ้วรถต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading.
ใน นี้นะครับผมก็อย่า
Call it suicide of the older generation.
ลืมติดตามนะครับผม
What keeps you up at night, yeah?
ใน จ๊อดจัด แน่นะครับผมตอนโอ้
Make all the demons quiet, yeah.
รถนะครับผม EP 1นะครับ
We were built to thrive, yeah.
ผมเดี๋ยวก็ จะมีเรียกว่า